สวัสดีอีกครั้งนะครับหมอลำพาไปเพลิน Channel สำหรับข่าวคราว กรณีแพรวกับซันนะครับ ที่ถูกแฟนคลับบางกลุ่มเนี่ยดูถูก แล้วก็ไป หาว่าเขาทั้งสองคนเนี่ยเป็นรักแท้ที่ไม่มีอยู่จริง ก็คือที่ผ่านมาสร้างภาพว่างั้นหรือยังไงครับ แล้วก็ลามมาถึงตัวผมเองด้วย ผมเองเนี่ยจะโดนเรื่องการสร้างความหวังให้กับแฟนคลับเรียกง่ายๆว่าเพ้อ นะแฟนคลับเนี่ยเข้ามาว่าผมว่าแอดดิวมันเพ้อมันสร้างความหวังให้กับแฟนคลับ ซึ่งเราบอกตรงนี้เลยนะครับว่า คุณคิดว่าเราให้ความหวังหรือเปล่า กับสิ่งที่เราไปเจอมากับสิ่งที่เราเห็นเหมือนกับทุกท่านเห็นนะเห็นอะไรอ่ะเห็นในเรื่องของการทำงานของศิลปินที่เรารักเราชอบ เห็นในเรื่องของระบบการวางแผนงานไม่ว่าจะเป็น องค์ประกอบต่างๆในการแสดงโชว์ทั้งแสงสีเสียงทุกอย่างมัน together รวมกันเลยออกมาดีแบบ perfect มากเป็น best version ที่เราอยากจะให้ คนที่ไม่เคยดูแพรวซันเนี่ยลองดูลองเปิดใจดู ถ้าเกิดคนเรามันเปิดใจแล้วอ่ะ มันไม่ต้องกลัวอะไรแล้วครับ ถ้าเปิดใจดูปุ๊บรู้เลยว่าคนนี้เป็นคนยังไง เสียงเพราะหรือเปล่า แล้วเขาสามารถเข้าหากันดีมากๆเลยหรือเปล่าสำหรับลิเกกับหมอลำซึ่งมันเป็นเทรนด์ที่หลายคนเนี่ยลองเอาไปทำแต่ number one แอดดิวก็จะให้แพรวซันเป็นที่หนึ่งนะครับในเรื่องของการ mix and match ระหว่างลิเกกับหมอลำซึ่งมันลงตัวมากๆ มันลงตัวมากๆเป็นอะไรที่ดีมากๆ แต่ก็ไม่วายนะครับมีแฟนคลับที่เขาไม่ชอบอ่ะอันนี้ไม่ว่ากันเราไม่ว่ากันมีทั้งคนชอบไม่ชอบ แต่ไอคนที่ไม่ชอบเนี่ยลามปามมาถึงตัวผมนะผมก็ว่าผมเสนอข่าวดีแล้วนะ เสนอข่าวไปในทิศทางที่บวกแล้ว ส่งเสริมศิลปินแล้วกูก็ยังโดนนะครับนะโดนเต็มๆเลยหาว่าเพ้อ หาว่าไอแอดเนี่ยเพ้อแล้วก็สร้างความหวังให้กับแฟนคลับ เป็นนักสร้างความหวังสร้าง inspiration ที่ผิดๆอะไรประมาณนี้ เราก็ขอบอกตรงนี้เลยนะว่า ความหวังเนี่ย เราไม่ได้มีให้นะกับแฟนคลับ เรามีแต่ความจริงใจ เรามีแต่สิ่งที่เป็นเรื่องจริงเท่านั้น และเรื่องจริงเนี่ยเราก็รู้ๆกันอยู่ว่า ไม่ว่าจะเป็นศิลปินคนอื่นๆนะครับแอดดิวไม่ได้ทำศิลปินแค่แพรวซันคนเดียวนะทำบอยทำนกด้วย แต่ว่า ทางแพรวซันเนี่ย จะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ นั่นก็คือการคุยกัน การเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของ การใช้ชีวิตนะครับ การพัฒนาตนเอง แล้วก็การมีมุมมองที่เราไม่สามารถที่จะไป ออกความเห็นให้กับใครได้ เพราะว่ามุมมองของศิลปินกับพวกเราเนี่ย บางครั้งเราไม่ได้อยู่ตรงหน้าเวที เราไม่ได้เจออะไรที่เหมือนศิลปินเขาเจอนะครับนะเขาต้องแบกรับอะไรบ้าง ปัญหาคือแวดล้อมของเขาอะเราไม่สามารถที่จะไปเข้าไปอยู่ตรงนั้น แล้วก็มานั่งตัดสินว่าเฮ้ยมึงต้องเป็นอย่างนี้นะ มึงต้องรักคนนี้นะ มึงห้ามเลิกกันนะ ไม่ได้ เราทำอย่างนั้นไม่ได้ครับ เป็นเรื่องของศิลปิน เพราะว่าศิลปินเนี่ยเขาเจอแวดล้อมตรงนั้นมา เราไม่ได้ไปอยู่กับเขา 24 ชั่วโมง ไม่ได้ไปอยู่กับเขา 24 ชั่วโมง ฉะนั้นไม่มีการเพ้ออะไรทั้งนั้นนะ เพราะสิ่งที่แอดดิวพูดมาเนี่ย มันคือความจริงแล้วก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยวิเคราะห์ออกมาจากหัวใจของเรา หัวใจของเราคิดยังไง เรามีหัวใจที่รักศิลปิน รักแพรวพราวรักซัน เพราะว่าเขาเป็นศิลปินที่แอดดิวชอบเนาะในเรื่องของการมีเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็มี การรักษาอนุรักษ์วัฒนธรรมทางภาคอีสานนะครับ เป็นลำซิ่งที่เซ็กซี่ผสมผสานกับลิเกได้ mix and match อย่างลงตัวมากๆเลยนะ อันนี้คือสิ่งที่ดีที่แอดดิวเนี่ยพูดเสมอๆเลยว่าเราไม่ควรที่จะไปจัดใครไปตัดสินใครหรือไม่ควรที่จะไปวุ่นวาย เพราะว่าทุกคนก็จะมีกำแพงเป็นของตัวเอง เขาจะมีในเรื่องของการ มีกำแพงเพื่อไว้เป็นเกราะป้องกัน นะครับ ส่วนสร้างความหวังให้แฟนคลับไม่ได้สร้างความหวังครับ ไม่ได้สร้างความหวังเลย เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยลึกๆถ้าจะให้พูดตรงๆนะในแบบตัวผมเนี่ยผมก็มีความหวังของผมอยู่แล้ว การไปสร้างความหวังให้กับใคร ไประดมความคิดให้ใครคิดเหมือนผม มันอยู่ที่คนฟังว่าคนฟังเนี่ยจะเชื่อหรือเปล่า จะเข้าใจเหมือนกันไหมทุกครั้งที่ผมพูดอ่ะบอกเลยว่าให้พิมพ์1พิมพ์4พิมพ์3พิมพ์2พิมพ์5มา เพราะว่าเราจะได้รู้ว่ามีใครคิดเห็นเหมือนเราหรือเปล่าอย่างตอนเนี้ยถ้าใครเห็นด้วยพิมพ์6มาแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีใครพิมพ์6มาบ้างว่าคิดเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ไอ้เรื่องสร้างความหวังเนี่ยตัดไปแล้วหนึ่งตัดไปเลยเพราะว่าเราไม่ได้สร้างความหวัง เพราะเชื่อว่า FC ทุกท่านเนี่ยลึกๆเขาก็มีความหวังของเขานะแต่ตัวเราไม่ใช่เป็นผู้ปลุกระดม ไม่ได้เป็นคนที่สร้างความหวังแล้วให้ FC ทำตามไม่ใช่นะครับนะฉะนั้นอย่ามากล่าวหาโมซัวว่าแอดดิวเพ้อแล้วก็สร้างความหวังให้แฟนคลับนะครับเพราะเราไม่ทำอย่างนั้นแน่นอน เราไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเธอมาทางนี้สิเธอมาทางเราสิเธอต้องทำแบบนี้นะ เธอต้องคิดแบบนี้ถึงจะถูกต้อง เธอต้องทำแบบนี้ถึงจะดีอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ มันอยู่ที่คนเสพสื่อต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็ใช้ในเรื่องของการตัดสินใจว่าเราจะเชื่อเขาหรือเปล่า ไม่ได้บังคับ เพราะมันก็จะมี2พรรค2พวกเป็นเรื่องธรรมดานะครับ มีแพ้มีชนะ มีแบ่งกลุ่ม มีไม่เข้าใจ มีเข้าใจ มีทำมีไม่ทำมีส่งเสริม มีไม่ส่งเสริม มีประเภทแบบว่ามือไม่พายเอาเท้าราน้ำก็มีนะครับ ก็เยอะไปหมดเลยนะความเข้าใจผิดมันก็มีเยอะในเรื่องของการ ให้ข้อมูลนะครับ เพราะว่าบางคนตัดคลิปของศิลปินเนี่ยไปลงบนแพลตฟอร์ม บางทีคลิปมันต้อง smooth กันใช่ไหมครับ แต่ไปตัดไอ้สิ่งที่เขาพูดอาจจะผิดพลาดบ้าง แล้วก็ไปใส่ร้ายป้ายสีบางคนเอาไปตัดต่อก็มีเพื่อจะทำลายหรือ discredit ศิลปินคนนั้นนะครับ แย่ อันนี้บอกเลยว่าแย่ กรณีที่มาหาว่าเพ้อสร้างความหวังให้แฟนคลับเนี่ยขอเปลี่ยนนะ ขอให้เปลี่ยนเป็นการสร้าง Inspiration ดีกว่า สร้างแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องพ่อแม่ทุกท่านนะครับ ที่ยังไม่เคยได้เปิดโอกาสดูแพรวซัน ลองเปิดโอกาสนะครับ แล้วก็ลองเห็นถึงทัศนคติของผู้ชายคนนี้ รับชมแบบไม่อคติ และพวกท่านจะรู้สึกว่า น้องเขาก็ไม่ได้มีอะไรเสียหาย น้องเขาก็ดี ส่วนซันวงศธรเขาก็เป็นคนแบบนี้ เขาเป็นลูกมีพ่อมีแม่ เขาต้องถูก train มาเลี้ยงดูมาแบบไหนนะครับ ส่วนแพรวพราวเนี่ยก็เป็นผู้หญิงที่แกร่ง ผู้หญิงที่เก่งเลี้ยงลูกสองเป็นคนที่น่าติดตามแล้วก็สู้ให้ได้เหมือนเขาเพราะเขาโดนด่าโดนอะไรมาสารพัดสารเพนะฮะเขายังยืนหยัดอยู่บนโลกใบนี้อยู่ตรงนี้ได้ เพราะตัวเขาเอง เพราะความเชื่อมั่นของตัวเขาเองนะครับ และสิ่งสำคัญที่สุดเลย อยากให้ทุกคนไม่ไปวุ่นวายกับทางศิลปินมาก ให้เอาพอเหมาะพอควรนะ และไอ้เรื่อง การสร้างความหวังอะไรเนี่ยเปลี่ยนเลยนะฮะเปลี่ยนไปเลยไม่ต้องมาหาว่าสร้างความหวังนะครับ เปลี่ยนเป็นสร้างแรงบันดาลใจดีกว่านะครับ วันนี้ขอกันนี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ